การกำหนดเป้าหมายหน่วยงานโดยภาพรวมนะครับถามว่ากำหนดจากอะไรบ้างหมายความว่าแผนกเราอ่ะ จะกำหนดหัวข้อประเมินผลอย่างไรนะครับหนึ่งครับเอามาจากองค์กรเมื่อกี้เรามีองค์กรห้าข้อใช่ไหม เอามาเลยก็หมายความว่าถ้าหน่วยงานเราเกี่ยวข้องกับข้อนี้โดยตรงก๊อปปี้หัวข้อมาเลยฮะตัวเลขมาซอยเอา ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติว่าองค์กรมีสมมติยอดขายร้อยล้านสมมตินะฮะ แผนกขาย กรุงเทพกับขายต่างจังหวัดถูกไหมฮะในกรุงเทพอาจจะรับห้าสิบล้านต่างจังหวัดห้าสิบล้านอย่างเงี้ยคือก๊อปหัวข้อมาแล้วก็แบ่งตัวเลขนี่คือแบบรับจากองค์กรนะครับ สองครับ หน้าที่หลักของหน่วยงานหรือเราจะเรียกว่า functional เค พี ไอ นะครับหน่วยงานเราทำอะไร ข้อสามครับกำหนดจากข้อกำหนดอื่นๆอย่างเช่นมาตรฐานต่างๆความปลอดภัยนะครับ ไอ เอส โอ อะไรต่างๆเนี่ยที่ต้องทำนะฮะ ดังนั้นที่มาที่ไปของการกำหนดเป้าหมายหน่วยงานก็จะมาจากประมาณนี้สามส่วนหลักๆนะครับการรับจากองค์กรที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วว่ารับตรงๆ copy มาเลยไหมหรือ เรามีหน้าที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของข้อนั้น ใช่ไหมฮะคำว่ารับจากองค์กรนี่มีสองอย่าง ลอกมากับเราสนับสนุนข้อนั้นอย่างไรนะครับ สิ่งที่รับมาจากองค์กรครับก็อย่างที่บอกว่าจาก เอ็ม ดี ฮะท่าน โครงสร้างท่านเนี่ยสมมติแผนกท่านขึ้นตรงกับ เอ็ม ดี ข้อไหนบ้างก็ดูครับ อันที่สองครับรับเป้าหมายองค์กรข้อไหนอันนี้ผมทวนเมื่อกี้นะฮะ สามครับรับแบบแบ่งตัวเลขหรือทำกิจกรรมสนับสนุน นะฮะ สี่ถ้ารับแบบตัวเลขรับเท่าไหร่อย่างที่บอกว่าถ้ายอดขายบริษัทเท่านี้แผนกคุณรับยอดขายตัวเลขเท่าไหร่นะครับอันที่ห้าครับถ้าแบบสนับสนุนสนับสนุนนะฮะปัจจัยที่สนับสนุนให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย นึกภาพออกไหมครับองค์กรมีเป้าหมายข้อนี้แผนกคุณ รับผิดชอบหัวข้อนี้ตรงๆหรือสนับสนุน นะฮะคุณตีให้ออกนะครับโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีทั้งสนับสนุนและโดยตรงก็แล้วแล้วแต่ว่าแต่อย่างเช่น อันนี้แผนกอะไรนะ แม่พิมพ์ใช่ไหมฮะคุณอาจจะมองว่าคุณทำส่วนหนึ่งของข้อนี้ไม่ใช่ลอกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะตัวอย่างอย่างที่บอกครับสมมติองค์กรมีเรื่องยอดขายส่งมอบตรงเวลาต้นทุนต่อยอดขายเนี่ยเราก็จะมาทำการอย่างนี้ครับมี ผลงานปีที่ผ่านมาเท่านี้นะครับเป้าหมายปีนี้เท่านี้เราก็จะดูว่ายอดขายเนี่ยหน่วยงานไหนเกี่ยวข้องบ้างก็ติ๊กถูกหรือกากบาทเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้ นะครับ อ่ะเรื่องส่งมอบตรงเวลาครับใครบ้างผมเกือบทั้งหมดเลย นะครับก็ติ๊กไปนะครับพอติ๊กไปแล้วเอามาทำอะไรฮะพอติ๊กไปปุ๊บนี่เรามาดูก่อนว่าไอ้ที่เราติ๊กเนี่ยมันเป็นการรับผิดชอบข้อนี้โดยตรงเลยไหม หรือมาซอยย่อยได้อีกอย่างเช่นส่งมอบตรงเวลาใช่ไหมฮะ ฝ่ายผลิตถามว่ารับผิดชอบส่งมอบตรงเวลาทั้งหมดไหม ทั้งหมดไหมฮะ คุณเป็นหนึ่งในกระบวนการส่งมอบตรงเวลาถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้าวัดผลิตปุ๊บคุณเอาแบบว่าผลิตได้ตามแผนแล้วกัน จัดซื้อรับตรงไหนฮะจัดซื้อจะบอกว่าก๊อปปี้ส่งมอบตรงเวลาไปได้เลยไหมครับจัดซื้อไม่ใช่ฮะใช่ไหมฮะจัดซื้อคุณก็คือจัดซื้อให้ได้ตามเวลา ถูกไหมฮะแต่ไอ้สองข้อสีน้ำเงินเนี่ยส่งเสริมให้ เปอร์เซ็นต์การส่งมอบตรงเวลาของบริษัทบรรลุผล มีใครมีคำถามข้อนี้ไหมฮะเรื่องนี้ วันนี้คือที่ผมกำลังให้คุณทำคือหาความสำคัญตรงนี้ให้ได้ว่าคุณต้องทำอะไรเพื่อส่งเสริมให้เป้าองค์กรข้อนี้บรรลุผล นะครับแล้วข้ออื่นก็ไล่ไปฮะต้นทุนต่อยอดขายมันมีต้นทุนอะไรบ้างฮะใช่ไหม ในการผลิตมีอะไรบ้างครับ
แค่ไหนก็ยอดขาย
มันมีทุนของคนและค่าแรงใช่ไหมฮะอะไรอีกครับ วัตถุดิบใช่ไหมฮะค่าไฟฟ้าค่าแรงต่างๆนะฮะคุณก็ดูว่า หน่วยงานของคุณเกี่ยวกับข้อไหนที่มันจะส่งเสริมให้ต้นทุนบริษัทได้ตามเป้านะครับ พอเราดึงจากหน่วยงานเอ้ยพอเราดึงหรือว่ากระจายมาจากองค์กรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ
ถามว่าจบหรือยังฮะหน่วยงานเรา อาจจะยังไม่จบเพราะบางทีกระจายมาจากองค์กรแล้วดึงมาจากองค์กรแล้ว มันก็ยังไม่ใช่หน้าที่หลักของหน่วยงานเราถูกไหมฮะยังไม่ครบ ดังนั้นในหน้าใบประเมินผลของหน่วยงานเราเนี่ยนะครับนอกจากดึงมาจากองค์กรแล้วส่วนแรกอันที่สองคืออะไรฮะ ดูงานของหน่วยงานเราว่าหน่วยงานเราทำอะไร ก็คือต้องเพิ่มหัวข้อที่เป็นงานหลักหรือหน้าที่หลักของหน่วยงานเรานะครับแม่พิมพ์หน้าที่หลักคืออะไรครับ ก็ผลิตแม่พิมพ์ใช่ไหมฮะ อ่ะโต๊ะนี้ครับ ทำอะไรนะฮะผลิตใช่ไหม อ่ะก็คือผลิต มีโต๊ะอื่นโต๊ะไหนฮะ อ่ะขนส่งสโตร์ครับหน้าที่หลักคืออะไรครับ
ส่งสินค้าครับ
อ่าใช่ไหมฮะ ดังนั้นคือเราก็ต้องใส่หัวข้อการประเมินที่เป็นงานหลักของเราเพิ่มเข้าไปในใบนั้น แต่เวิร์กช็อปที่ผมให้ทำ เอ สี่ เมื่อกี้คือขั้นตอนแรกเมื่อกี้นะนึกออกไหมขั้นตอนนี้ที่กำลังให้ทำเมื่อครู่นะฮะแต่ผมเลยอธิบายหมดก่อนนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือว่าดึงจากองค์กรแล้วขั้นตอนต่อไปคืองานของหน่วยงานเราคืออะไรมาดูนะครับ ใช้คำถามง่ายๆครับหน่วยงานเราเขาตั้งขึ้นมาทำไมทำอะไร นะครับ โอเคไหมฮะอันที่สองคืออะไรคือผลงานของหน่วยงานเราครับ อันที่สามครับหน่วยงานเรามีเป้าหมายร่วมกับหน่วยงานอื่นไหมที่ต้องร่วมงานกันสำคัญกัน แล้วมันสำคัญควรจะมาเป็นเป้าไหมก็เอามานะครับข้อสี่ครับจะวัดผลงานนั้นได้อย่างไร นึกไหมฮะเราทำอะไร บริษัทจ้างหน่วยงานเราเพื่ออะไรฮะตั้งหลายคน ผลงานคืออะไรวัดผลอย่างไร แต่อย่าลืมนะครับว่าเรามีเป้าหมายร่วมกับหน่วยงานอื่นไหมที่ต้องทำร่วมกันก็เอามาด้วย ส่วนข้อห้าเป็นของแถมครับจะพัฒนาหรือแก้ปัญหา หน่วยงานของเราหรือผลงานของเราได้อย่างไร อ่ะผมทบทวนนะฮะพยายามจะพูดหลายรอบ ภาพรวมของหัวข้อประเมินหน่วยงาน ชุดที่หนึ่งมาจากอะไรครับ เออพี่ครับจำได้บ้างดู จำได้บ้างไหมฮะที่ผมนำเสนอ ใบประเมินผลของหน่วยงานก่อน หัวข้อมันควรจะมาจากอะไรบ้างครับ เอาไปชุดก่อนชุดที่หนึ่งควรจะมาจาก หัวข้อองค์กร ถูกไหมครับ ในใบประเมินผลเราอาจจะมีสิบข้อสมมุตินะฮะ ชุดแรกจะมาจากหัวข้อองค์กรครับ จะมาแบบลอกมาเลยหรือ หัวข้อสนับสนุนก็ได้ ชุดที่สองในใบประเมินผลหน่วยงานครับคืออะไรครับ งานหลักหรือหน้าที่หลักของหน่วยงาน โอเคไหมฮะก็มี concept ตามนี้ นะครับอันนี้ของหน่วยงานนะฮะ งานของหน่วยงานพูดง่ายๆครับสรุปก็คืองานประจำที่เราทำนั่นแหละมีอะไรบ้างต้องวัดผลยังไงบ้าง นะครับข้อกำหนดมาตรฐานต่างๆมีไหมอย่างเช่นหน่วยงานนี้คุณก็มีข้อกำหนดเรื่องนั้นเรื่องนี้ของ safety ของ ไอ เอส โอ นะครับและข้อสำคัญครับสิ่งที่จะทำให้บริษัทก้าวหน้าองค์กรก้าวหน้านะครับงานของเราควรจะมีการพัฒนาอย่างไร ในระบบงานและควรจะมีการพัฒนาบุคคลอย่างไรหัวข้อนี้เป็น option เพิ่มที่สำคัญในการพัฒนาองค์กร เพราะบางทีเราวัดผลแต่แต่ผลงานที่ผ่านมาถูกไหมฮะแต่เราไม่ไม่มองเรื่องของการพัฒนาคนพัฒนางานในอนาคต นะครับ อ่ะพอเราติ๊กได้อย่างนี้อ่ะที่ผมให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ พอท่านได้หัวข้อที่มาจากบริษัทนะฮะนี่คือใบประเมินแผนกนะครับหัวข้อมาจากบริษัทหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรไม่รู้ แล้วก็หัวข้อนี้ที่ท่านใส่เองของแผนกของท่าน นะครับ เราก็จะรู้ว่าสรุปแล้วแผนกเราเนี่ยมีกี่หัวข้อที่ต้องรับผิดชอบ นะฮะนี่คือของแผนก พอมีกี่หัวข้อแล้วเราทำอะไรต่อฮะ อย่างที่เรียนครับว่าสมมติมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหัวข้อ แผนกเรามีการประเมินผลงานหกหัวข้อ คำถามผมคือหกหัวข้อเนี่ยสำคัญเท่ากันไหมครับ มีสองอย่างให้เลือกพี่สำคัญกับไม่สำคัญเท่ากันเอาไหนพี่ ไม่เท่ากันทุกข้อ ดังนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำต่อไปคืออะไรครับมีหกข้อครับต้องทำต่อไปคือเรียงลำดับความสำคัญของหกข้อนั้น งานสำคัญของท่านอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลัง บางครั้งสิ่งที่ขึ้นก่อนอาจจะสอดคล้องกับบริษัท บางครั้งสิ่งที่ขึ้นก่อนอาจจะเป็นงานหลักของแผนกท่าน ไม่สนใจนะครับว่าอยู่ครึ่งบนครึ่งล่างนะฮะเรียงหกข้อนี้เรียงความสำคัญหกข้อ แล้วพอเรียงเสร็จทำอะไรต่อครับถ้าจะเอาไปประเมินผลเราต้องรู้ว่าเรียงแล้วเนี่ยต้องรู้ว่าอันไหนมากน้อยกว่ากัน เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมในหกข้อ นะครับ เมื่อเรียงลำดับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าหกข้อนี้ ถ้ารวมแล้วมันคือร้อยคะแนน แต่ละข้อมันน่าจะเป็นกี่คะแนน ความหมายคือไอ้ที่บอกว่าสำคัญอันดับหนึ่งมันน่าจะคะแนนมากน้อยฮะ สำคัญอันดับหนึ่งคะแนนมันควรจะมากถูกไหมฮะสำคัญอันดับสุดท้ายอันดับหกคะแนนก็ควรจะน้อยเรียงกันมาตามลำดับก็ลองรวมดูครับว่าถ้าหกข้อนี้คือร้อยคะแนนครับท่านจะให้แต่ละข้อเป็นกี่คะแนน คนที่จะอนุมัติคะแนนตรงนี้ได้นะครับก็คือผู้บริหาร ที่ดูแลแผนก นะครับส่งให้ เอ็ม ดี ส่งให้รองผู้จัดการอะไรก็ว่าไปนะฮะเพื่อให้ดูว่าที่ท่านเรียงมาเนี่ยมันสอดคล้องกับองค์กรไหม ไม่ใช่เราเรียงเองตามอำเภอใจอุ้ยข้อนี้ยากว่ะให้คะแนนน้อยหน่อยได้ไหมฮะ ไม่ได้ครับไม่งั้นเป้าองค์กรไม่สำเร็จ อ่ะผมทบทวนนะฮะ ตัววัดผลงานของหน่วยงานท่านสมมติมีหกข้อ อ่ะรู้แล้วว่ามีหกข้อทำไงต่อฮะ เรียงลำดับความสำคัญของหกข้อนั้นใช่ไหมครับพอเรียงลำดับแล้วทำไงต่อฮะ ให้คะแนน ในเมื่อเราเรียงความสำคัญแล้วเราต้องรู้ว่าสำคัญมากน้อยกว่ากันเท่าไหร่ นะครับลองให้คะแนนซิว่าถ้าหกข้อมันคือร้อยคะแนนเต็มครับแบ่งแต่ละข้อเนี่ย รวมแล้วให้ได้ร้อยคะแนนคุณจะแบ่งเท่าไหร่ ในแต่ละข้อ นะครับ พอได้แต่ละข้อเสร็จปุ๊บอันนี้คือหัวข้อและลำดับความสำคัญของ หน่วยงานนะครับ สิ่งที่ต้องระบุชัดต่อไปคืออะไรฮะตัวเลขเป้าหมายของตัวชี้วัดแต่ละข้อครับให้ชัดเจน มีใครมีคำถามในขั้นตอนนี้ไหมฮะ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงขั้นตอนการกำหนดหัวข้อประเมินของหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง หน่วยงานไหนก็ได้ตามตัวอย่างในยกตัวอย่างฝ่ายผลิต มีคำถามไหมครับ
อืม
สรุปหนึ่งหาก่อนว่ามีกี่ข้อ คำว่ามีกี่ข้อมาจากมาจากส่วนไหนบ้างครับ
มาจาก
หัวข้อประเมินของหน่วยงานมาจากไหนบ้างครับหนึ่ง มาจากองค์กร แบบโดยตรงก็ได้หรือแบบสนับสนุนก็ได้ นะฮะหนึ่งมาจากองค์กรสองเขียนเองจากงานหน้าที่หลักของแผนกโอเคไหมครับนี่คือส่วนที่สอง หน้าที่หลักของแผนกเราคือทำอะไร พอได้หัวข้อที่มาจากองค์กรแล้วของแผนกแล้วปุ๊บเรียงลำดับความสำคัญของทั้งหมด แล้วก็ให้คะแนนครับเป็นเปอร์เซ็นต์จากร้อยคะแนนของทั้งหมด นะฮะ พอเสร็จแล้วปุ๊บกำหนดตัวเลขเป้าหมายโดยตัวเลขเป้าหมายนั้นมันต้องสอดคล้องและส่งเสริมกับเป้าหมายขององค์กรโอเคไหมครับ นี่คือทั้งหมดของการกำหนดหัวข้อประเมินผลของแผนก และที่สำคัญนะครับหัวข้อการประเมินผลของแผนกใครเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ครับ ใบนี้ประเมินใครฮะ คำว่าประเมินแผนกประเมินใครฮะ คนที่รับผิดชอบโดยตรงคือหัวหน้าหรือผู้จัดการแผนกถ้าแผนกนั้นไม่มีผู้จัดการมีแต่หัวหน้าหัวหน้ารับไปโอเคไหมครับถ้ามีผู้จัดการผู้จัดการรับไป ในการประเมินผลงานระบบใหม่นะครับเวลาไปจ่ายเงินเดือนหรือโบนัสเนี่ยระบบใหม่เขาไม่ได้มองแค่ บุคคลนะฮะ ประเมินผลทีมก็คือว่าบางทีโบนัสบางส่วนสมัยนี้นะฮะโบนัสก้อนนี้ของทีมนึกออกไหมฮะ โบนัสก้อนนี้ของบุคคลก็ก็จ่ายรวมกัน นะครับอ่ะมีใครมีคำถามไหมครับ มีข้อสำคัญอีกเล็กน้อยนะฮะอ่าแน่นอนครับรวมทุกข้อคะแนนเป็นร้อยคะแนนครับ ที่สำคัญนะฮะ คะแนนต่ำสุดของ เค พี ไอ ในระบบใหม่ไม่ควรต่ำกว่าห้าคะแนนในข้อนั้นนะ เพราะอะไรครับพี่ อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อเช้า ใส่มาแล้วข้อนี้ ศูนย์จุดห้า อ๋อไม่เอาครับพี่ ใช่ไหมเกิดถ้าไปใส่ เค พี ไอ แล้วมี ศูนย์จุดห้า คะแนนลูกน้องบอกไม่เอาพี่ข้อนี้ผมยกให้ ทำอะไรได้ไหมฮะ ก็มา ศูนย์จุดห้า คะแนนสนใจไหม ไม่มีผลต่อเงินเดือนอะไรนั้นถูกไหมฮะถามว่าคนเราหวังจะเต็มไหมไม่ได้หวังเต็มหรอกนะใช่ไหมฮะหายไป ศูนย์จุดห้า ไม่เดือดไม่ร้อนครับดังนั้น เค พี ไอ ของท่านนะครับผมเรียนอย่างนี้หนึ่งแผนกเนี่ยโดยปกติอยู่ประมาณสิบข้อบวกลบ นิดหน่อย เจ็ดข้อสิบสองข้อสิบสามได้ ทั่วๆไปเห็นประมาณเจ็ดถึงสิบ แต่ถ้าถามว่าท่านทำ เค พี ไอ มายี่สิบ สามสิบไม่ใช่ เค พี ไอ ครับ มันคือ จี ไอ หรือตัวชี้วัดเฉยๆครับแต่ เค พี ไอ คือตัวชี้วัดสำคัญหรือตัวชี้วัดหลัก โอเคไหมครับดังนั้นถ้าท่านรวมอยู่ไม่กี่ข้อนะครับแต่ละข้อมันจะมีคะแนนสามสิบ ยี่สิบ สิบห้าเนี่ยต่ำสุดไม่ควรจะเป็นห้าคะแนนและแน่นอนฮะห้ามมีทศนิยมจริงๆหลักมันไม่ได้ห้ามหรอกแต่ว่าคุณจะทำยิบย่อยขนาดนั้นทำไมถูกไหมฮะ เพราะต่ำสุดห้าคะแนนมันควรจะ cover แล้ว ข้อมากๆอาจจะยี่สิบ สามสิบนะครับข้อที่มันมีผลสำคัญต่อองค์กรนี่คือตัวนั้น อ่ะสรุปทั้งหมดนะฮะ สรุปการทำ เค พี ไอ หน่วยงานนะครับเรียงตามนี้ที่ผมว่ามาทั้งหมดหนึ่งดึง เค พี ไอ ที่รับจากองค์กร บางข้อลอกได้ลอกมาเลยเออเราเกี่ยวตรงๆอันที่สองครับ เค พี ไอ ที่สนับสนุน เค พี ไอ องค์กร นะฮะองค์กรมีห้าข้อตอนนี้ เรามีแบบลอกมาเลยไหม หรือว่าของเราเป็นแบบสนับสนุนองค์กรนะครับข้อสามครับเพิ่ม เค พี ไอ ของแผนกครับงานที่สำคัญของแผนก ข้อสี่ครับเรียงลำดับความสำคัญและเลือก ผมให้ประมาณไม่เกินสิบข้อนะกำลังเหมาะสม นะครับข้อห้าครับกำหนดคะแนนรวมทั้งหมดร้อยคะแนน นะครับ แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์เอาว่าในหกข้อเจ็ดข้อสิบข้อของท่านเนี่ยกี่คะแนน ข้อต่อไปครับกำหนดตัวเลขเป้าหมายของแต่ละข้อครับ โดยอ้างอิง เค พี ไอ องค์กรเป็นหลักถ้าองค์กรซีเรียสว่าข้อนี้สำคัญ ใช่ไหมฮะแล้วแผนกท่านรับเต็มๆเนี่ย ตัวเลขมันควรจะไปทางเดียวกับองค์กรไหมฮะ ควรจะไปทางเดียวกันนะครับข้อเจ็ดครับทำใบประเมินผล หน่วยงานหรือผู้บริหารหน่วยงาน ท่านใดมีคำถามครับใน part นี้ฮะ part นี้คือเรากำลังจะทำใบประเมินผล หน่วยงาน หรือแปลตรงๆก็คือใบประเมินผลหัวหน้าหรือผู้จัดการแผนกโอเคไหมครับ ท่านถูกประเมินจากเรื่องพวกนี้ มีคำถามไหมครับ
อันนี้ของหน่วยงานใครหน่วยงานมันใช่ไหมครับออก
ใช่ครับ คือเราอิงมาจากข้างบนไงแต่ว่าเราก็มาเพิ่มของเรา ถูกไหมฮะดังนั้นเวิร์กช็อปนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าให้ท่านทำอะไรเมื่อครู่นะฮะ ลองดู เค พี ไอ ขององค์กรเมื่อครู่แล้วดูว่าท่านเกี่ยวข้อไหนแล้วก็กากบาทแล้วใช่ไหม อ่าก็ลองดึงมาว่าจะลอกมาเลยหรือเอาแค่สนับสนุนข้อนั้น อ่า list มาก่อนนะใน เอ สี่ แล้วอันที่สองครับหน่วยงานเรามีงานสำคัญอะไร ก็ใส่เพิ่มนึกออกไหมฮะงานของเราหน่วยงานทำอะไร ใส่เพิ่มใส่เพิ่มใส่เพิ่มแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมว่าคือตามขั้นตอนนี้ นะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะ อ่าไม่มีลุยเลยนะครับเชิญครับ